สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิโคลอีกครั้งนะคะ ในเกม Lost planet 2 ค่ะ คราวนี้เราจะมาเล่นทีม Never Back Up นะคะ
Change into Type A gear. The enemy will be more organized inside the city. Once inside, you should be able to get a visual on a large train.
ล่าสุด ทีมนี้ชุดเท่ที่สุดในจักรวาล
Got a visual on the large train. Scratch that, on the large weapon. I'm sending recon visuals now.
Copy that. There's been a slight change to your mission. Enter Central City via the industrial area, and then seize that weapon.
มันมองผ่านกันยังไงเนาะ แว่นก็อยู่ไกลไกล
Don't worry about any collateral damage to the city. Do what you need to complete your mission.
มาแล้วพร้อมบวก
That's the supply depot. You need to make your way to the center of the city from there.
กลับไปอาชีพเก่า ก่อนคุ ยของ มับ เก็บ มับ ไปเลยกินฟลิวฉันเลือกนาย เอาซะเป็นโปเกมอน เดี๋ยวนะ นี่ไง อ้าว นี่หรือว่าจะหลบ ได้
It'll be difficult to maintain satellite surveillance in that area. I'm relaying the latest intercepted transmissions now. Use your best judgment as you proceed.
อะไรอะไร อะไรอย่าเห็น อ้าว ทะลุไม่ได้ ร้องไห้แป๊บ นี่ ใครว่าบวกไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ส่งของมา โลภโลภ โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุย โอ้ อย่ายิงพี่สิเนาะ โอ้ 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 โหลดแป๊บ ถือปืนใหญ่หน้าซอย อะไรอ่ะ ดูแป๊บ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนระเบิด น่า เป็นไงล่ะ อ๋อ โอ้ย เจ็บ มาถึงพี่ก็ยิงเลยเหรอ ไม่พังฮะ แปลกแต่จริง ลืมไปแล้ว เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บ มา เตรียมพร้อมแล้ว เอาเพื่อนตายตอนไหนคนหนึ่ง เดี๋ยวสินาย อ๋อ นี่ไง เป็นไงล่ะ รอ ยิงทีหน้าสั่น เห็นไหม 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 โอ้โอ้โอ้เพื่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะปล่อยโปเกมอนออกไป เฮ้ย ไม่เอาปืนนี้ดินาย อุ๊ย โอ้โห จะบอกว่ากล่องเนี่ย ถ้าโดนทับนี่คือ หัวแตก เอาไปกิน โดนเพื่อนไหมเนี่ย อ๋อ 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 sorry sorry จักรดี้หัวใจ ไม่ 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 โม บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจตัวเราเองว่าจะรีบทำไม ไม่เอาแล้วกองเกิงของงอน เอาปืนก็พอ เมื่อกี้ตายด้วยความโลภ โหมันโหดมากเลยเนี่ย เพิ่งมาสัมผัสใกล้ๆ ปืนอะไรวะ อ๋อ ปืนจิ้วจิ้ว เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่า นายจะให้อะไรเรา โอ้เท่มาก แรม สุดๆ หล่อหล่อ นาทีนี้นี่หล่อที่สุด เอาอย่าบัง ยังอีก ยังอีก เอาบวกแล้ว อาหารการคนเถื่อน เอ้ย อีกแล้วอะมองไม่เห็นนะไอ้เครื่องบ้า ฉันจะ โคตรงอนเลยอะแบบหลายครั้งแล้วอะ2ครั้งแล้วเนี่ย ข้างๆไม่เดิน เดินตรงกลาง ทำไมเดินลำบากจัง อ๋อนี่ไง มาก่อนเลย เอ้ยมีแมป มินิแมปนี่หว่าลืมมอง <laughs> เออมัวแต่บวก ไม่เป็นไรละ เรา พร้อมแล้วพร้อม 3 4 ถ้าตายด้วยกล่องทับนี่อุบาทมากเลย อุบาทจริงโอ้ยโอ้ยปืนไฟโอ้ยโอ้ยไฟไหม้โอ้ มีการเยาะเย้ยด้วยอะเมื่อกี้ เร็วมาก แกฆ่าเพื่อนข้า เอาไปกิน น้อยนา <laughs> สรุปโดนเพื่อน เอาเพื่อนเอ้ย ไหนไหนตัวที่เยาะเย้ยขอดูก่อน ดูก่อน จำได้มันอยู่ซ้ายมือ น่าเป็นไงล่ะสู้เราไม่ได้รีบฆ่าตัวตายก่อน ทุเรศทุลังจริงตายได้อุบาทมาก กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวแล้วกลัวกลัว คือกลัวกลัวที่สุดคือกล่องแม่งบี้หัวเนี่ยแหละไปกิน ออกไปอีกมีเยอะ มันไม่เกรงใจกันเลย เอ้ยนี่กระสุนนะ ทำไมเราลอดช่องนี้ไม่ได้อะ ขอลอดช่องขอลอดช่องนั่นแหละ หลบสิหลบสิจ้า โอ้โห ปืนไฟโอ้ยปืนไฟบรรลัยกัน เอาไปเอาไปเอาไป เอาตายได้ไงอ่ะ เพื่อนชุบหน่อย ตายได้ไงไม่เข้าใจ มันมีบาเรีย ไปเลยฉันเลือกนาย ฉันเลือกนายอีกรอบนึง นั่นระเบิดนะ มันไม่สะทกสะท้านเลยอะ <laughs> แล้วมันก็ยืนนิ่งตั้งนานเลยนะโอ๊ยโอ๊ยบาเลียโอ๊ยอิทธิฤทธิ์บาเลีย ระเบิดหมดอีก โอ้แม่เจ้านั่นแหละถูกต้องเยี่ยมมาก อ้าวผิดทาง จะเก๊กหล่อสักหน่อยเอาใหม่แก้มือได้ไหม ไปไปไปดีกว่าไม่เอาตายบ่อยแล้วเสียเวลา เดี๋ยวนะอ๋อโอเคเซฟ นี่แค่อันแรกนะเนี่ย Never Back เอาซะเล่นแบบเป็น <laughs> ปุ๋ยเลย เกรดอะไรอ่ะ S โอ้โห ตายบ่อยได้ S อีกอะ ทีมเขาดูล้อหล่อเนาะ เราก็เล่นเขาสักกระจอกเลย
Do you have a visual on the target area? I'm tracking your position. Further instructions will follow, so continue moving forward for now.
โอเค เรามาถึงห้องควบคุมอะไรสักอย่าง เราไปทางไหนวะ อ่ะ ทางเดียว อ๋อ เฮ้ย มีปืนพกด้วยเหรอ เยี่ยม ชอบ เป็นคนชอบใช้ปืนพก ซ้ายขวา อ้อ <laughs> มีท่าแปลงร่างด้วยนะ น่ารักปะ เก่งเก่งเก่งทุกคน เฮ้ย เราเป็นหน่วย เราต้องเท่ๆไว้ก่อน มันไม่รู้หรอก ยิงอัดกำแพงทำไม จับตัวประกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพี่น้อง มนุษย์เพื่อน ทำไมมนุษย์เพื่อนไม่ดูก่อน อุ๊ย หูกระจกแตกเลยอะ เอาได้ปะ เอาไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้ด้วย โอเค อะไร กรีนฟิลด์ นายอย่านำหน้าเราดิ เฮ้ย มันยืนเป็นบอทเลยอะ เอามันก็เป็นบอทนี่ว่ะ เซฟแล้วเพื่อน เฮ้ย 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 มนุษย์เพื่อน เดี๋ยวก็ตายหรอก เอา ซอรี่ เอ้ย ไม่ ไม่ ชาร์จแป๊บ แล้วทำไมชาร์จต้องหันหลังด้วย อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ ไปเก็บน้อยหนาแป๊บ โอ้ย ของมีการพังด้วยเหรอ เดี๋ยวอยากรู้อ่ะ อยากรู้อยากลองอยากโดน ลงไปได้ปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ตอกแตกนะ เฮ้ยไอตัวนี้ถือปืนไฟ จำได้เคยทะเลาะกันมันอยู่ น่า เราต้องแบ่งทางกันไป สุดท้ายมาเจอ เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยอย่า อะไรฟะ เดี๋ยวขึ้นบนเดี๋ยวลงล่าง อ๋อนี่ไง โอ้โห นั่นแหละ นะ เปิดไงอะ เปิด เปิด เอาด้ามปืนทุบ น่ะ เอ้ยไม่ดีมั้ง เพน เพนสิเพื่อน เพน เพน อุ้ยนั่นไง บอกให้เพนไม่เชื่อ เอาไปกินลูก ชาร์จแป๊บ นี่เป็นไง ปืนไฟมีเหมือนกัน อ๋อ โอ้ยแม่เจ้า ชาร์จแป๊บ ตายยังวะ โธ่เพื่อน ตาย เฮ้ย ไม่ตายด้วยอ่ะ เฮ้ย คนเหล็ก เรามีของขวัญไปให้นายอ่ะ นายได้ปะโอเคได้ ได้รับนะ ปืนหมดน่ะ เปลี่ยนปืนแป๊บ โอเค รีโหลด โอเค สวยๆ เดี๋ยวนะเพื่อนเรา ฮิว ฮิว นี่คือการฮิวแบบบ้านๆ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ